ครับสวัสดีครับผมต้อมพอเพียงนะครับมานะครับ คลิปนี้นะครับ คือกล่าวอ้างก่อนนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องไซโต FA72 ไซโต72นะครับ เครื่องนี้เนี่ยสมาชิกบินตกน้ำมานะครับ ตกกว่าจะส่งมาถึงผมก็ 2-3 วัน แต่ผมลื้อมาดูแล้วลื้อฝาแกะฝาตูดออกมาดู ยังดีนะครับ ที่มันยังเข้าไปไม่เยอะ แล้วก็ยังไม่ขึ้นตะกัน ยังไม่ขึ้นสนิมเขียวยังไม่ขึ้นสนิมนะครับ ก็เลยผมถอดฝาตูดมาดูปุ๊บผมก็เอาแอลกอฮอล์ฉีดไล่น้ำมันไล่น้ำออกมาให้หมด แล้วก็สตาร์ทเลยนี่ครับผมจะขึ้นแท่นสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเครื่องที่ตกน้ำมาเนี่ย ถ้าสามารถสตาร์ทได้รีบสตาร์ทเลยนะครับสตาร์ทไล่ความชื้นออก วิธีการคือหลังจากที่มันตกน้ำปุ๊บเนี่ยยกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ปั่นครับ ปั่นถอดหัวเทียนออกนะเปิดหัวเทียนออกแล้วปั่น ปั่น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 หรือคว่ำเครื่องลงแล้วปั่น ให้น้ำเนี่ยมันไหลออกให้หมด เทออกให้หมดนะครับ เทน้ำที่เข้าไปในเครื่องเนี่ยออกให้หมด ไม่ต้องรื้อนะครับ ไม่ต้องรื้อพอโอเคออกได้เยอะปุ๊บเราก็ใส่หัวเทียนครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เราก็ใส่หัวเทียนแล้วก็สตาร์ทเลยนะครับหาบล็อกหัวเทียนก่อนนะครับ เราก็ใส่หัวเทียนแล้วสตาร์ทเลยนะครับ สักครู่นะครับย้ำนะครับว่าไม่จำเป็นต้องรื้อมานะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ดูนะครับ อย่างเครื่องนี้เนี่ยตกมา 2-3 วันแล้วกว่าจะมาถึงผมนะครับ ดูนะครับ ผมจะสตาร์ทเลย สตาร์ทแล้วทิ้งไว้สักถังหนึ่งนะครับคือไล่ความชื้นออกให้หมดจากระบบแค่นั้นเองคือจบนะอย่าไปไม่ต้องรื้อนะ ไม่ต้องรื้อนะครับ บางคนบอกว่าน้ำเข้าเครื่องต้องรื้อนะครับ ไม่ต้องรื้อก็ได้ ไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณค้างไว้ 3-4 วันแล้วเนี่ย จนขึ้นตะกันแล้วเนี่ย มันต้องรื้อนะครับ มันมีเหตุผลจะต้องรื้อแล้วก็จะเก็บไว้นานจะกินหมดเลยนะครับ น้ำเข้าไปไม่ได้นะอย่างนี้ครับเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ครับนะครับ พอเสร็จปุ๊บผมจะสตาร์ทเลยนะครับนะครับสตาร์ทให้ดูเลยนะโอเคนะครับ ไล่น้ำมัน เปิดคาบูสุดไล่น้ำมันเอาเดี๋ยวก่อนนะครับเปิดคาบูให้สุดไล่น้ำมันไล่น้ำมันปุ๊บนะครับ ดูนะครับ เดินเบาครับสตาร์ทเลยครับสตาร์ทเลยนะครับเห็นไหมครับ พอติดปั๊บ run ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องทำอะไรทิ้งไว้อย่างเงี้ย run ไว้ก่อนนะครับ นะครับนี่ครับพอติดปั๊บยังไม่ต้องทำอะไรนะครับปล่อยให้ความร้อนมันคงที่นะครับ เดี๋ยวน้ำมันมันจะระเหยเดี๋ยวน้ำที่เข้าไปในเครื่องมันจะระเหยออกเองมันจะวิ่งมันจะความร้อนมันจะระเหยออกมาเองนะครับไม่จำเป็นต้องถอดเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้ก็ติดปุ๊บคือจบแล้ว รันทิ้งไว้สัก10 นาทีก็ได้นะครับทิ้งไว้อย่างนี้สัก10 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาลองเร่งดูเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดับก่อนนะ อันนี้จะหลุดนะครับ ถึงตัวประเก็นนะครับเดี๋ยวผมเก็บประเก็นไว้ก่อน ประเก็นปิดฝานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ประเก็นปิดฝาจะหลุดนะครับเดี๋ยวผมถอดไว้เลยดีกว่า แต่มันจะขาดมันจะขี้เกียจตัดใหม่ นะครับ โอเคนะครับ โอเคสตาร์ทใหม่ครับ เห็นไหมครับพอติดความร้อนมันมีเดี๋ยวมันระเหยออกไปเองนะความชื้นที่อยู่ในเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ ปล่อยไว้เลยอย่ายุ่งกับมัน นะครับเดี๋ยวผมลองเร่งดูเลยนะ เห็นไหมครับปกติเลย เครื่องปกติเลยครับ เครื่องนี้จูนเข็มลึกไปนิดนึงนะครับ ผมออกนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะพอเครื่องตกน้ำขึ้นมาไล่น้ำออกถอดหัวเทียนไล่น้ำออกปุ๊บ สตาร์ทเลยนะครับสตาร์ทให้ติดอย่างนั้นแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ สักครู่หนึ่งนะครับผมจูนอันนี้ให้ก่อน เดี๋ยวค่อยจูน ผมมองไม่เห็น ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะจูนให้ดีๆเลยก็ได้นะครับ เยี่ยมนะครับใกล้เคียงแล้ว เห็นไหมครับนี่ครับปกติ ดูเดินเบาครับ ปกติละ เนี่ยครับ ผมบอกเลยครับว่าอย่าไป ไม่จำเป็นต้องรื้อนะแต่ถ้าอยากรื้อก็ได้นะครับไม่รื้อก็ได้นะครับ ไม่รู้กี่นาทีนะเดี๋ยวผมลงไปใน YouTube ให้นะครับแค่นี้เองนะครับจบไม่มีอะไร เห็นไหมครับก็เดินเบาได้ปกติรอบน่าจะไม่เกิน 2,000 มันอยู่ใต้หลอดนีออนมันวัดไม่ได้นะครับตอนนี้ เห็นไหมครับวัดไม่ได้เลยมันอยู่ใต้หลอดนีออนนะครับ ช่วงกำลังโพเพนะครับมันวัดรอบไม่ได้เลยดูเดินเบาครับ จบแล้วนะครับไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปยาวแน่แหละ ดูแล้วเข้าไป 7-8 นาทีนะครับ ดูเดินเบาเดินอะไรเดินเบาอีกได้นะเนี่ยไซโตะมันโดดเด่นอยู่แล้วเรื่องการเดินเบา ดูเดินเบาครับ ไซโตะนี่มันโดดเด่นอยู่แล้ว นะครับ อย่างที่แจ้งนะครับเครื่องตกน้ำมาเนี่ย รีบสตาร์ทไล่น้ำออกให้เยอะที่สุดแล้วก็สตาร์ทเลย สตาร์ทปุ๊บก็ run ทิ้งไว้สัก10 นาทีก็ได้นะครับเดี๋ยวความชื้นที่เข้าไปมันจะระเหยออกเองนะครับ แต่ห้ามวางทิ้งไว้นะห้ามทิ้งไว้ 2-3 คืนนี่ห้ามเด็ดขาด ถ้าวางทิ้งไว้คือข้างในจะโดนตะกันกินโดนอะไรกินหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น อย่าห้ามทิ้งไว้นะต้องรีบสตาร์ทเลยหรือไม่ก็รีบเอากลับมาล้างถอดล้างทั้งหมดนะครับ แต่ไม่ต้องถอดก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้นะครับสตาร์ทเลยก็ได้เหมือนกัน นะ นะครับดูเดินเบาดูควัน จบแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่เครื่องนี้ โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ โอเคครับสวัสดีครับ